ต้องคุณ
ถ่ายด้วยกันดีกว่าถ่ายรวมดีกว่า มาถ่ายรวม ขอถ่ายรวม สวัสดีครับ ขอบคุณครับโอเคครับสวัสดีครับ ล้อเล่นครับ ไม่รู้เหมือนกันครับอยู่ไหนครับ
ใช่
น่าจะ56ครับ ครับได้ครับเดี๋ยวเจอกันครับ
1 2 3อีกเหรอ1 2 3
แดดวิตามิน
แดดวิตามินใช่มั้งแดดมะเร็ง
1 2 3เยอะแล้วพี่โบ
ขอบคุณครับ
เลย
ขอบคุณครับ
ไม่ยิ้มเลย ปวดต้องฟัง
ลืมตาหน่อยคนถ่าย
อะไรมันร้อน อุ้ยโทษค่ะได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วออกมาได้เลย ไปสิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแซวเล่นแซวเล่น
ขอถ่ายรูปภาพหนึ่งนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับผม
2 3
ไปภาพหนึ่งครับผม
จะได้
1 2 3 คนนี้โป้งเลยครับ โอเคครับผมมาก
ครับ
ครับครับถ่ายกับลุงหน่อย ลุงนี่แฟนตัวยงเลยนะดูแต่ต้นจนจบ
ดูเฉพาะตอนต้นกับตอนจบใช่ไหมครับ
ผมตรงเลยครับ
โอ้โห
ตามมาจริงก็พ่อ
ครับ
เดี๋ยว
โอเคได้ครับ
มอเดียวกัน
เดี๋ยวนะ ปีเดียวกันด้วย
หนึ่ง ไม่กล้องใหญ่พี่จอยอ่ะ เอ้า ไก่ทิชชู่ไหม
รอนะ
ขอบคุณครับ
ไม่ใส่เลนส์ธรรมดาว่ะ
ไอ้รูปหนึ่งเหรอ พวกนี้แฟนตัวยงเลย
ตายครั้งเดียวเราไม่ตาย จริง
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอรูป
ไม่ต้องมาหา
ไม่ห่วงค่ะ วิตามิน ใส่เสื้อ
ช่วงนี้วิตามินซี
เยี่ยม
ร้อนใจ
ได้ครับ อ๋อรู้ว่าแดดมารีบมาหลบข้างนี้เลย
สองข้าม หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าดิ
โอ้ยขอบคุณ
โอเคหนึ่งสอง ยิ้มยิ้มครับหนึ่งสองสาม นี่มองไปทางอื่นบ้าง
ทำเป็นคุยกัน
ทำเป็นคุยกันก็ได้ครับ
ทำเป็นคุยกันอะไรอย่างนี้
คุยจริง
ร้อนดีจัง
ค่ะ
เอาเล่นๆหนูเล่น เดี๋ยวเขาถ่ายอยู่
ครับ
อืม
พวง ใช่ครับ ขอล่าม
กินให้เสร็จก่อนดิ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวยืนห่างนี้นะอ่ะเราถ่ายดิอ่ะ
ถ่ายแล้วเดี๋ยวก็ไม่ติดไงไม่รอตอนนั้นก่อน
เกิดมิน
แล้วถ้ามันเกิด นุ๊กเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเอาเข้ามา
เข้ามาก่อน
หัวไปได้ไหมเอาหัว
ตรงนี้ก่อนนะครับ1 2 3นะครับ รูปนะครับ มีเข้ามาครับ1 2 3นะครับ รูปนะครับ1 2 3นะครับ
ใช่บอกครับที่เริ่มต้นวิ่ง
ตรงนี้
ขอแม่กับยายด้วย ใหญ่ยอดให้เธอด้วยนะ อยากเป็นคนที่ร้านอาหาร ขอบคุณนะลูกนะ ไม่ติดกล้องเลยค่ะ
ติดไหมไม่ติดไหม
ติดแล้ว
แม่ ไหนจากแอร์ เออยืนแย่เลยยืนแย่เลยยืนแย่เลย
ไปมากเลย
ไม่สวยข้างหลังไม่สวยตรงนี้ได้ปะตรงนี้ได้ปะ
เล่นอะไรจะเล่นอะไร
เจ๊มาเร็ว
โอ้โห
ตอนนี้ไหมอ่ะ
นั่งมวยดูดิ
มา1 2 3 ตั้งหนึ่งโอเค1 2 3 1 2
เดี๋ยวส่งให้พี่ละกัน
อ่ะถ่ายหน่อยค่ะไม่ใช่เขาเลยอ่ะดีมากเลยทำงานถ่ายด้วย
เดี๋ยวเอาได้ค่าตัวป่ะ1 2 1 2 1 2 3พรุ่งนี้ก็ไปทำงานด้วยกันไปถ่ายพรุ่งนี้
ไม่นี่ไงกับพี่เขา
ได้ครับ
ไปแล้วนะน้องไปถ่ายก่อนนะ บอกว่าไปถ่ายกับ
ขอบคุณสำหรับตุ๊กตาครับ
โอ้ย ให้มา
กำไรมากนะคะ อย่าลืมนะ
โอเคครับหันมาหาป้าหน่อยหนูเอาหล่อๆเลยลูก
รออยู่แล้วค่ะ
ยอด ไปแม่เนี่ยพ่อป้าอยู่ไหนเอาให้หมดแม่อยู่กลางหน่อยนะ
แม่อยู่กลางแม่อยู่กลาง คนถ่ายก็อยู่ข้างหลังจะเห็นไหมเนี่ย ชอบพี่ท้าไปดูสีเศร้าด้วยนะคะ สีเศร้าโรงหนังอ่ะไปดูด้วย
สีเศร้า
สีเศร้าค่ะดูด้วยค่ะเดี๋ยวจะออกซะก่อน
โรงหนังฝรั่ง หนังฝรั่งมาแรงครับหลายเรื่องเลย อเวนเจอร์อีก Fast อีก
น้องแขนเลย
แขนเลยกลัวหนี
โอ้ล็อกไว้เลยอ่ะ ล็อกไว้เลยอ่ะ
น้องเหรอ
เพื่อนทั้งนั้นแน่ พี่
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เต้ย
ขอบคุณครับ
ใช่ไหม
อ่ะหลังเข้า เร็ว แป๊บหนึ่ง หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าหน่อย อันนี้มัน ข้างหน้า ใช่ ยังไงอ่ะ อยู่ก็หันตกใจหมด ไม่ใช่
อุ้ยแม่
เสร็จงานที่ห้องเลยนั่งวิน
เจอที่คอนโดป่ะล่ะ
ได้ฝากไว้ที่พี่ก้อยแล้ว
ได้
เนาะ โทษนะคะ
เนาะ
เอาไม่ถ่ายเหรอ
จ้า
เอาเดี๋ยวถ่ายที่เยี่ยมแม่หนึ่งอีกรูปหนึ่ง
เป็นละกลับ
หนึ่งสอง โอ้ยสวยหล่อ
ตัวนั้นน่ะหล่ออ่ะตรงกลาง ที่ว่าหล่ออ่ะ
เดี๋ยวให้แม่งน้อยมากเลย
เอามาแล้วลูกปูเนาะ เนี่ยยังไม่กินเลยเนี่ยเต้ยกินป่ะ
จากกำลังไปแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ดาวมารอตรงนี้เดี๋ยวแม่เซลฟี่กับพี่เต้ยนิดนึงไม่จะได้กลับมา นิดนึงนิดนึง
กดตรงกลางกดอะไรก็ได้
อย่าลืม
โอเคครับ
เฮ้ยจับด้วย
กล้องไหมกล้องไหม
เดี๋ยวไว้เจอกัน
ได้ค่ะ
อะไร รักใครรักใครอย่างนี้ดิรักใครรักเธอนี้ดิ
รักใคร รักใคร รักใคร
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 ไม่รักใคร
ไม่รักใคร
ไขกระจก ไขกระจก กระจุก ไขกระจก ป้าจุกถอยให้คนอื่นถ่ายรูป
จับมือ บาย บายค่ะ
ระวังเท้านะ ระวังเท้านะตัวเอง